ก็ช้าแล้ว
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. เอ่อ ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ทั้งสองห้องนะครับ วันนี้อาจจะสายนิดนึงนะครับ นักเรียน ก็ถือว่าขอมาก็แล้วกันนะครับ ลืมไปนะครับว่า วันนี้ต้องมีการส่งคลิปด้วย ครับโอเคนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการแต้มมุมนะครับ แน่นอนนะครับวันนี้เรามาดูว่า สิ่งที่ ทำให้การแตยมุมนั้นเสีย มีอะไรบ้างนะครับ ครับการแตยมุมเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกับ การที่เราอาบน้ำละหมาดนะฮะในการที่ สิ่งที่ทำให้เสียในการแตยมุมไม่แตกต่างกันเลยเพียงแต่ว่ามีบางข้อเท่านั้นเองที่จะต่างกับการเสียน้ำละหมาดนะครับเรามาดูว่าสิ่งที่ ทำให้ในการเสียแตยมุมนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับสิ่งที่ทำให้เสีย น้ำละหมาดสิ่งนั้นก็จะทำให้เสียแตยมุมไปด้วยครับอย่างเช่นอะไรบ้างสิไปสัมผัสกับผู้หญิง ไปสัมผัสกับอวัยวะโทษไปสัมผัสกับอวัยวะเพศนะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนทั้งหญิงและก็ชาย แล้วก็อะไรอีกไปตด หรือว่าออกหะดัษใหญ่หะดัษเล็กนะครับก็ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เสีย น้ำละหมาดก็ทำให้เสียการตะยามุมไปด้วยนะครับก็ไม่แตกต่างเลยนะครับนั่นคือข้อที่หนึ่งนะครับการนอนหลับก็เสียไหมครับเสียนะครับเพราะว่าการเสียน้ำละหมาดการนอนหลับก็ทำให้เสียการน้ำละหมาดแต่มุมก็เช่นกันนะครับนั่นคือ สิ่งที่ทำให้เสียในการตะยามุมข้อที่หนึ่งนะครับส่วนข้อที่สองนะครับ เมื่อเราไปพบน้ำหรือเมื่อมีน้ำพอใช้ ในกรณีที่ทำให้แต่มุมของเรานั้น จะขาดน้ำอ่าเมื่อเราเดินไปแล้วเราเดินไปในป่าเราเดินไปที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อกี้เราไปทำการตะยามุมแต่เมื่อเราไปเจอมีน้ำที่พอใช้ในการที่จะอาบน้ำละหมาดการตะยามุมของเรานั้นก็จะเป็นโมฆะการตะยามุมของเรานั้นก็จะเสียไปเราก็สามารถที่จะอาบน้ำละหมาดเหมือนเดิมตามปกติได้นะครับนั่นคือข้อที่สองในการ สิ่งที่ทำให้เสียการตะยามุมนะครับ จากนั้นเรามาดูในข้อที่สามนะครับหลังจากที่เราตะยามุมไปแล้วข้อที่สามก็คือหลังจากที่เราตะยามุมไปแล้วนะครับ มีสิ่งที่บอกว่า ข้างหน้า หรือว่าบริเวณข้างๆใกล้ๆเคียงที่เราอยู่เนี่ยจะมีน้ำเพียงพอจะมีน้ำเพียงพอที่สำหรับใช้ในการอาบน้ำละหมาดก็ ทำให้เรานั้นเสียการตะยัมมุมไปด้วยที่เราเดินไปอีรู้สึกว่าดูท่าทางเหมือนจะว่าเหมือนจะว่าเหมือนจะมีน้ำอยู่ข้างหน้าดูท่าทางเหมือนข้างๆจะมีน้ำก็ทำให้ตะยัมมุมของเรานั้นเสียไปด้วยนะครับนักเรียนนั่นคืออะไรครับ สิ่งที่ ทำให้การตะยัมมุมของเราเสียในวันนี้นักเรียนจำด้วยนะครับสิ่งที่ทำให้เสียการตะยัมมุมก็คือมีอยู่สามข้อนั่นเองนะครับข้อที่หนึ่งก็คือ เอ่อเหมือนสิ่งที่เสียการตะยัมมุมก็เหมือนกับสิ่งที่เราเสียน้ำละหมาด ทุกข้อเลยนะครับเราเสียน้ำละหมาดแบบไหนการตะยัมมุมก็จะเสียน้ำละหมาดแบบนั้นข้อที่สองเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าอะไรนะเมื่อเราไปเจอน้ำนะทบทวนอีกครั้งหนึ่งเมื่อเราไปเจอน้ำเราก็เสียการตะยัมมุมเราก็ต้องอาบน้ำละหมาดอีกครั้งหนึ่งส่วนข้อที่สามก็คือเมื่อเรารู้สึกว่าอีข้างหน้าน่าจะมีน้ำข้างๆน่าจะมีน้ำหรือว่าอีกไม่กี่นาทีเราเดินเนี้ยก็จะมีน้ำแสดงว่าสิ่งนั้นก็ทำให้ตะยัมมุมของเราเนี้ยเสียไปได้นะครับอ่าสำหรับวันนี้นักเรียนจำไว้นะครับสามข้อ ที่ทำให้เสียการตะยัมมุมนะสามข้อจำไว้เลยนะจำไว้เลยเราสามารถที่จะอ่าอะไรนะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในวันนี้ จนถึงเราแก่ในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้เสียการตะยัมมุมแล้วเมื่อเราปฏิบัติแล้วเมื่อเราไปทำแล้วนะก็สามารถที่จะได้ตามถูกหลักของศาสนาใครที่ไม่เคยทำก็ลองนะครับใครไม่ไม่เคยลองปฏิบัติดูนะว่าการตะยัมมุมทำแบบไหนแล้วก็การเสียการตะยัมมุมทำแบบนะมันเป็นแบบไหนก็ลองทำได้ดูนะครับไม่จำเป็นไม่จำเป็นที่จะต้องเจอจริงๆเป็นการฝึกเป็นการทดลองนะก็ไม่ผิดนะเป็นการทดลองก็ไม่ผิดแต่ว่าถ้าเราไปเจอในสิ่งเหล่านี้สามข้อนี้แน่นอนครับการตะยัมมุมของเราเป็นไงครับนักเรียนจะโมฆะจะเสียไปสำหรับวันนี้นะครูขอเพียงเก็บไว้เพียงแค่นี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์